ส่งงานลูกค้าค่ะ เจ้านี้เอาเครื่องมือมาซ่อมกับเราเยอะมาก ซึ่งวันนี้ก็มารับกลับนะคะ ซ่อมเสร็จหมดแล้ว ส่วนใหญ่ที่เอามาซ่อมจะเป็นเครื่องมือมีสายค่ะ เพราะใช้ในงานก่อสร้างยังไงก็ต้องใช้แบบมีสาย คนใช้กับคนซ่อมคนละคนกันค่ะ ถ้าเป็นเครื่องมือแบบไร้สายเนี่ย การดูแลมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเอาให้ลูกน้องใช้เนี่ยไม่ดูแลให้เราแน่นอน ฉะนั้นเครื่องมือแบบมีสายก็ยังตอบโจทย์กับงานก่อสร้างที่มีลูกน้องเยอะๆค่ะ มีปลั๊กตรงไหนเสียบใช้ได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด และส่วนใหญ่ที่ซื้อเครื่องมือไร้สายให้ลูกน้องใช้จะเป็นช่างเฉพาะทาง อย่างเช่นช่างแอร์ ช่างระบบ ช่างประปา ช่างหลังคา แต่ถ้าเป็นงานก่อสร้างงานโครงสร้างเนี่ยหนีไม่พ้นเครื่องมือมีสายค่ะ และก่อนที่จะส่งมอบสินค้าคืนให้กับลูกค้าเราต้องมีการ test ทดลองกันก่อนค่ะ ว่ามันใช้งานได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นสายจี้ปูนสว่านเราก็ต้องลองเจาะลองแยกลองทุกระบบและลองทุกตัวค่ะ